คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ครับเพื่อนสมาชิกที่เคารพครับ ก็คลิปนี้ครับ ต้องการอื่นต้องขออภัยเพื่อนสมาชิกเลยนะครับ ที่ว่ามันมีข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับ ในการคำนวณตัวเลขคำนวณสูตรนะครับ ของงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันหกสิบสามแหมมีพอดีเราเปิดไลน์กรุ๊ปนะครับ เราเปิดไลน์กรุ๊ปก็มีเพื่อนแจ้งมาให้ทราบเนี่ยครับไลน์กรุ๊ปเรานะครับ อ่าเป็นภายใต้ชื่อ ไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้นะครับ เค ที วี Channel นะครับ เค ที วี Channel เข้ามาได้ครับ เราก็จะเปลี่ยนห้องสนทนากันนะครับ เขาส่งมาว่าพอดีผมลืมเช็คไปนะครับ ผมเน้น สาม ตัวบนกับ สอง ตัวล่างมากเกินไปนะครับ หลักแสนมันผิดพลาดครับ หลักแสนเป็นเลขแปดครับ ไม่ใช่เลขเก้า เพราะฉะนั้นเราก็จะมีสูตรที่แก้ไขนะครับ ที่เราทำมาเมื่อประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมานะครับ ประมาณอยู่ หกเจ็ด สูตรนะครับ เราจะทำการแก้ไขในคลิปนี้นะครับ ผมจะเรียนให้ท่านทราบว่ามีสูตรไหนบ้างนะครับ ก็เราก็เน้นนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ จากหลักแสนจากเลขเก้าเป็นเลขแปดนะครับ มีเด่นบนนะครับ สูตรระยะยาวข้ามปีสูตรนี้สูตรแรกครับ แล้วก็มีโค้งสุดท้ายร้อยบนนะครับ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับหลักแสนทั้งนั้นนะครับ เราก็จะมาแก้ไข แล้วก็ตาทิพย์ครบสามตัวบนนะครับ แป๊กกงวิ่งบนนะครับ สูตรส่วนใหญ่จะเป็นสูตรเก่าเท่าใหม่ครับ สูตรที่เข้างวดที่ผ่านมา สูตรต่อเนื่องนะครับ เป็นสูตรที่แม่ค่อนข้างที่จะชื่นใจครับ สูตรเหล่านี้มีผลลัพธ์ถูกต้องจากงวดที่ผ่านมาสูตรติดดาวทั้งนั้นแหละครับ ส่วนโดยส่วนใหญ่ ผมยังไม่ได้เอาสูตรใหม่มานะครับ จะมีเพียงบางสูตรเป็นสูตรใหม่อย่างเช่นสิบล่างตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ที่มีหลักแสนมาเกี่ยวข้อง นะครับ สูตรใหม่ จะต้องแก้ไขใหม่ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีสามตัวบนตาทิพย์สามตัวบนตรง ที่เราจะต้องแก้ไขหลักไหนครับ หลักหลัก ร้อยบนนะครับ กับหลักหน่วยล่าง นะครับสองหลักที่มีหลักแสนมาเกี่ยวข้องใครดูนะครับ ตัวเลขจะเป็นยังไง อันนี้จะเป็นสูตรสุดท้ายที่เราจะแก้ไขนะครับสามตัวบนตรง เพราะฉะนั้นตามที่ได้กล่าวมาเราก็จะมาเริ่มเริ่มใช้เวลาพอสมควรนะครับ ค่อยๆทำไปแก้ไขไปมีประมาณอยู่เจ็ดสูตรนี้นะครับ โอเคครับ ไปประกอบกับชุดเดิมนะครับ เรามาลองดูผลลัพธ์ที่ถูกต้องคืออะไร เริ่มจากเด่นบนก่อนครับระยะยาวข้ามปีครับสถิติเก้าดาวนะครับ อยู่เรามาเก้างวดสถิติสามสิบสองงวดติด เราต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นเลขแปดครับ ผมจะแก้ไขไปเลยนะครับ ลองดูจะเป็นอย่างไร เลขแปดนะครับ จากเลขเก้าแก้ไขเป็นเลขแปดผมจะขีดอย่างนี้ไว้นะครับ เป็นเลขแปดเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นเท่าไหร่ครับแปดบวกกันนะครับ หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สอง แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกสองคงที่เป็น ยี่สิบหก เอาเลขหกครับ แก้ไขใหม่นะครับ เป็นเลขหก ขออนุญาตขีดไปเลยนะครับ หกบวกสามได้เลขเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามได้เลขสามโอเคครับ รอผลเราได้เป็นแก้ไขเป็นเลขหก เก้า สามครับ หก เก้า สามนี่ครับ เด่นบนระยะยาวข้ามปี สูตรแรกผ่านพ้นไปครับ โอเคนะครับ สูตรที่สองครับจะเป็นร้อยบนนะครับร้อยบนสถิติที่เราคำนวณกันมา สิบหก มีนาคม สอง ดาวครับ หก งวดสถิติหกงวด สอง ดาวโค้งสุดท้ายร้อยบนสูตรเก่าเราใหม่เหมือนกันครับเราต้องแก้ไขตัวนี้ใหม่ครับ เป็นเลขแปดนะครับเปลี่ยนตัวนี้เป็นเลขแปดเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น เท่าไหร่ครับ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ บวกเก้าเป็นสี่สิบเก้า นะครับบวกตัวเลขคงที่นะครับบวกศูนย์คงที่เป็นสี่สิบเก้าตัวเดิมใช้เลขเก้า เก้าเดินหน้าสองเป็นสิบเอ็ดใช้เลขหนึ่งโอเคครับ ร้อยบนเราได้เป็นเก้ากับหนึ่ง โค้งสุดท้ายร้อยบนนะครับสองดาวหกงวดติดสิบหกมีนาคมเราคำนวณได้เลขเก้ากับเลขหนึ่งนะครับสูตรต่อเนื่อง สองสูตรผ่านพ้นไปครับในการแก้ไข หลังจากนั้นเราก็มาดูสูตรตาทิพย์ครบสามตัวบนนะครับ ต้องแก้ไขใหม่ครับ โอเคครับเปลี่ยนจากตรงนี้ครับเลขเก้าเป็นเลขแปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่บวกเก้าเป็นสามสิบสาม บวกศูนย์เป็นสามสิบสามใช้เลขสามครับ สามเดินหน้าสองเป็นห้า ห้าเดินหน้าสามเป็นแปด แปดเดินหน้าหนึ่งเป็นเก้า เก้าเดินหน้าสามเป็นสิบสองเลขสองโอเคครับเราลองดูนะครับชอบตัวไหนครับสาม ห้า แปด เก้า สองครับมีตัวเลขในดวงใจหรือยังแต่ตรงนี้ตาทิพย์ครบสามตัวบนสถิติห้างวดเรียบร้อยครับ นี่ครับเป็นที่สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ หลังจากนั้นครับสามสูตรผ่านไปแล้วครับเราก็มาดูสูตรที่สี่ แป๊ะกงวิ่งบนดูนะครับเป็นสูตรต่อเนื่องสูตรนี้นะครับ สูตรต่อเนื่องสองดาวครับแปดงวดติด เราคำนวณกันไม่ใช่เลขสามแล้วล่ะครับเพราะว่าตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นเลขแปดแทนนะครับ เราใช้หลักแสนบวกหลักร้อยหลักสิบบวกหลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบครับยี่สิบบวกเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสองเป็นสามสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสามสิบสองได้เป็นเลขสองครับ รอผล เลขสองครับวิ่งบนโอเคนะครับ สิบหกมีนาคมแปะกงวิ่งบนเลขสองครับ หลังจากแปะกงวิ่งบนเลขสองแล้วเราก็มาดูเด่นล่างทีนี้ครับศูนย์ห้าดาวแล้วครับแม่ แต่ละดาวได้มาไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมชอบชอบนะครับผมเรียนด้วยความสัตย์จริงนะครับเพราะสูตรเหล่านี้สามารถทำให้เราชื่นใจครับมีผลลัพธ์ถูกต้องถูกไหมครับมีความแม่นยำมันก็ต้องมีติดดาวแล้วมันต่อเนื่องกันอย่างนี้แล้วมีหลักฐานอ้างอิงบน YouTube นี่แหละคือสิ่งที่ว่าแต่มันจะเข้ามาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่มันก็เป็นสูตรที่โอเคครับเป็นผลลัพธ์ถูกต้อง ถ้าไม่เข้าเราก็เอาสูตรใหม่มาแต่ขอให้มันมีติดดาวบ้างนะครับเยอะๆก็ยิ่งดีนะครับหลายสูตรก็ยิ่งดี โอเคครับเรามาดู โค้งสุดท้ายเด่นล่างเราคำนวณกันเปลี่ยนตัวนี้เป็นเลขแปดครับ เราไม่ใช่เลขนี้แล้วนะครับเราก็จะดูนะครับเปลี่ยนเป็นเลขแปดก็คงลดไปอย่างละหนึ่งแล้วนะครับลดอย่างละหนึ่งแต้มถูกไหมครับน่าจะเป็นถ้าทายไม่ผิดก็น่าจะเป็นแปดศูนย์สองโอเคครับลองดูครับ หลักแสนหลักหมื่นแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับบวกห้า สอง สองคงที่แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามบวกห้าเป็นยี่สิบแปดได้เลขแปดนะครับลดมาอย่างละหนึ่ง แปดบวกสองเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง โอเคครับแปดศูนย์สองลดมาอย่างละหนึ่งแต้ม นะครับ แค่นั้นเองนะครับนั่นคือหลัก ถ้าเกิดมีตัวหลักแสนมาเกี่ยวข้องลดไปหนึ่งแต้มครับนั่นคือผลลัพธ์ที่ถูกต้องโอเคนะครับโค้งซ้ายเด่นล่างผ่านพ้นไป เออง่ายนิดเดียวครับแหม ทีนี้มาดูสิบล่างครับ สิบล่างโอ้แต่ตัวนี้สิบล่างมันหลักแสนบวกกันสองครั้งนี่ครับเออเราแก้ไขบวกกันสองครั้งเราก็ต้องตัดทิ้งกันสองครั้งตัดทิ้งออกไปสองแต้มครับ แปดบวกแปดบวกเก้านะครับ แปด สอง สิบหกบวกเก้าเป็นเท่าไหร่ครับหลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักสิบล่างบวกหก สอง หนึ่งคงที่เฟ้นหาปักหลักสิบล่างนะครับแปด สอง สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า เดินหน้าไปหกครับ เป็นสามสิบเอ็ดใช้เลขหนึ่งครับอันนี้ลดมาสองบวกสองได้เป็นสาม บวกหนึ่งได้เป็นสี่รอผลครับ หนึ่ง สาม สี่นี่คือสิบล่างครับ โอเคครับผ่านพ้นไปนี่เป็นสูตรใหม่นะครับสถิติห้างวด มาถึงสูตรสุดท้ายที่จะแก้ไขในวันนี้ครับหมดแล้วครับ นี่คือสูตรที่เราต้องแก้ไขที่มีหลักแสนมาเกี่ยวข้อง เราจะต้องเปลี่ยนเป็นเลขแปดนะครับมาดูเราแก้ไขหลักร้อยก่อนร้อยบนสีน้ำเงิน เราจะใช้แปดบวกเก้านะครับตัวนี้เป็นเลขแปด ลดไปหนึ่งถูกไหมครับ ลดไปหนึ่ง แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดเป็นสามสิบใช้เลขสามสิบครับสามสิบ ไปบวกสองคงที่เป็นสามสิบสองนะครับผมขออนุญาตเขียนลงข้างล่างเลยนะครับหลักร้อยปากกาสีน้ำเงินครับร้อยบน ได้เป็นเลขสองกับเลขห้าครับ สิบบนคงเดิมครับ ไม่มีหลักแสนมาเกี่ยวข้องก็ตัวเลขชุดเดิมครับแปดกับสาม หน่วยบนนะครับมีเลขนี่มาเกี่ยวข้องขอเปลี่ยนเป็นเลขแปด ครับตัวนี้ก็จะเป็นแปด สาม ยี่สิบสี่บวกเจ็ดเป็น สามสิบเอ็ดนะครับบวกหกกับหนึ่งคงที่ก็จะต้องเป็นเลขเจ็ดกับเลขแปดนะครับ หน่วยบน เจ็ดกับแปดเพราะฉะนั้นเมื่อประกบเป็นชุดเลยนะครับขอใช้ปากกาสีฟ้านิดหนึ่งครับสอง แปด เจ็ด สองแปดแปด สองสามเจ็ด สองสามแปด ห้าแปดเจ็ด ห้าแปดแปด ห้าสามเจ็ด ห้าสามแปดเอาละครับ แต่ความคิดของผมนะครับมันเป็นสามตัวบนตรงนะครับสามตัวบนตรงนะครับ ความคิดของผมนิดนึงนะครับผมบ่อยครั้งนะครับพูดจากประสบการณ์หลายปีมาแล้วนะครับ ในการทำตัวเลขที่ผิดพลาดอย่างนี้นะครับแหมมันเป็นหลักแสนครับผมเน้นแต่สามตัวบนสองตัวล่างเลยไม่ได้มองหลักแสนเลยมันผิดพลาดอย่างมากโอเคครับไม่เป็นไรครับเพราะมันคำนวณงวดที่จะถึงครับเพราะฉะนั้นตัวเลขสถิติมันถูกต้องเว้นงวดต่อไปไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นเลขไหนนะครับเป็นแนวทางแต่จากหนึ่ง หนึ่งพันชุดนะครับเพราะฉะนั้นเอามาบวกเข้าไปอีกดีไหมครับไม่ต้องตัดทิ้งมันเป็นสามตัวบนตรงนั้นเราคงไว้นิดนึงนะครับไม่แน่ใจเดี๋ยวจะเสียดายนะครับนะครับทั้งเก่าและใหม่นะครับทั้งผิดพลาดแล้วก็แก้ไขใหม่ลองดูนะครับรักตัวไหนชอบตัวไหนลองเลือกเอา พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับมันไม่มีใครทราบได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ